สวัสดีครับท่านผู้บริหารทุกท่านวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ในเรื่องของการใช้ประโยชน์ โครงสร้างเงินเดือนโครงสร้างผลตอบแทนที่เราออกแบบนะครับในการ บริหารงานบุคคลนะครับ ในส่วนของการบริหารจัดการเรื่องงานบุคคลนะครับสิ่งที่เราพบเจอปัญหาโดยทั่วๆไปในองค์กรต่างๆนะครับที่ ให้คำปรึกษานะครับเราก็จะพบว่าหลายๆองค์กรเรา เมื่อพนักงานเติบโตขึ้นอายุงานมากขึ้นนะครับ การจ่ายผลตอบแทนก็สูงขึ้นตามอายุงาน แต่สิ่งที่องค์กรบอกได้ไม่ชัดเจนก็คือว่าแล้วองค์กรได้คุณค่าอะไรกลับมานะครับ จาก เงินที่เพิ่มขึ้นดังนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับในเรื่องของการ ใช้ประโยชน์จากโครงสร้างเงินเดือนที่เราออกแบบนะครับ หลังจากที่องค์กรนะครับมีการ ออกแบบโครงสร้างเงินเดือนแล้วนะครับว่า นะครับพนักงานในตำแหน่งต่างๆนั้นอยู่ใน job grade อะไรนะครับมีเงินเดือนต่ำสุดสูงสุด นะครับค่า min ค่า max ค่า midpoint ต่างๆเท่าไหร่ คำถามคือเราใช้ประโยชน์อะไรได้อีกจากระบบนี้นะครับข้อสำคัญก็คือนอกจากการทำโครงสร้างเงินเดือนแล้วนะครับเราเรียนว่าสิ่งที่องค์กรควรจะต้องทำเนี่ยต้องทำรวมถึงโครงสร้างผลตอบแทนด้วยนะครับเพราะในทางปฏิบัติครับในการจ่ายของเรานะครับถ้าเรามองเฉพาะโครงสร้างเงินเดือนแล้วเอาไป compare เปรียบเทียบนะครับ กับตัว min max ต่างๆเราก็อาจจะพบว่าอ๋อตัวเงินเดือนไม่ได้เกินนะครับแต่อย่าลืมว่าในองค์กรเนี่ยเรามีการจ่ายค่าอื่นๆเพิ่มขึ้นไปนะครับซึ่งในบางหน่วยงานอาจจะมีการจ่ายในสัดส่วนที่ไม่น้อยนะครับ ผมอยากจะแชร์ในเรื่องของการนำไปบริหารจัดการดังนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราได้จากการทำโครงสร้างเงินเดือนที่ดีนะครับคือสิ่งแรกคือเราจะได้รู้ปัญหา ด้านผลตอบแทน นะครับรู้สถานะด้านโครงสร้างผลตอบแทนสถานะ ของการจ่ายเงินต่างๆที่เรามีให้กับพนักงาน นะครับเพราะว่าเมื่อเราทำโครงสร้างผลตอบแทนแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้อย่างแรกก็คือว่าตรวจสอบสถานะเหล่านี้ครับนะครับ เพื่อเช็คว่าในแต่ละ ตำแหน่งนะครับเรามีการจ่ายผลตอบแทนมากน้อยอย่างไรนะครับซึ่งเราก็สามารถ เปรียบเทียบนะครับคนที่อยู่ในตำแหน่งกลุ่มเดียวกันนะครับเป็นผู้จัดการเป็นวิศวกรหรือเป็นอะไรก็ตามนะครับแล้วเราก็สามารถเทียบ การจ่ายเงินของตำแหน่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมของ salary หรือว่าเป็นมุมของ compensation หรือว่าการจ่าย fix ต่างๆนะครับ fix pay ต่างๆที่เราจ่ายให้พนักงานนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบว่านะครับจาก ตัวของ ค่า min max ที่เรากำหนดในแต่ละกระบอกเงินเดือนนั้นนะครับพนักงานคนไหนที่เราจ่ายต่ำกว่าค่า min นะครับพนักงานคนไหนที่เราจ่ายเกินค่า max นะครับเพื่อนำไปบริหารจัดการ ในขั้นตอนต่อไปนะครับโดยเฉพาะคนที่ เราจ่ายเกินนะครับค่าแม็กและมีอายุงานเหลืออยู่หลายปี ดังนั้นเป็นสิ่งที่องค์กรต้องนำไปบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็น step แรกก็คือว่ามองหน้าที่รับผิดชอบที่มากขึ้นนะครับให้สมกับคุณค่า นะครับหรือว่าถ้าไม่สามารถ assign ได้ หรือว่าบุคลากรคนนั้นไม่สามารถปรับปรุงพัฒนา ตัวเองเพื่อไปรับผิดชอบงานที่สูงกว่าได้นะครับ ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ freeze ค่าตอบแทน หรือว่าจะเป็นการจ้างออกจ่ายค่าชดเชยอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่เราจะได้ก็คือการรู้สถานะ ของพนักงาน นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็คือเป็นเรื่องของการบริหารงบประมาณและกำลังพล นะฮะ ซึ่งในการทำโครงสร้างเงินเดือนนะครับ เราก็จะมี ตัวเลขนะครับ ที่เหมาะสมในการบริหารจัดการบุคลากรนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะ ทำเรื่องของการบริหาร staff cost ที่ดีนะครับ องค์กรต้องมีการทำเรื่องของ Budget Plan นะครับ ก็คือเรื่องของแผนตัวเลขทางธุรกิจนั่นแหละนะครับ ว่าในปีนี้ปีหน้า เอาข้อมูลสถิติทางบัญชีมาดูแล้วนะครับ ในเรื่องของรายได้ นะครับ ในเรื่องของต้นทุนขายในเรื่องของค่าใช้จ่ายขายบริหารต่างๆ องค์กรมีตัวเลขเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็นำตัวเลขนะครับ ที่เกี่ยวกับ Staff Cost จากระบบที่เราทำนะครับ เข้าไป compare นะครับ ว่าในปีต่อๆไปเนี่ยถ้าอัตราการ growth ของรายได้เราเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วตัวเลขของ Staff Cost เราเป็นลักษณะนี้นะครับ เราต้องบริหารจัดการอย่างไร นะครับ ซึ่งเวลาเราทำในระบบนะครับ สิ่งที่เราจะ สามารถเปรียบเทียบ compare ได้นะครับ ก็คือในมุมของการบริหารจัดการงบประมาณนะครับ เราสามารถทำการ forecast นะครับว่ารายได้เราขึ้นเท่าไหร่นะครับ 3% 5% 10% นะครับ แล้วถ้าตัวเลข staff cost มีแผนการ จ่ายเพิ่มนะครับของพนักงานในแต่ละปีเท่านี้ ตัวเลข staff cost เทียบกับรายได้ในปีต่อๆไปจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการช่วยบริหารจัดการ ให้กับองค์กรนะครับ แต่ข้อสำคัญนะครับ การที่จะประมาณ staff cost ได้อย่างดีนะครับ มันต้องมาจากการประมาณแผนกำลังพล ซึ่งแผนกำลังพลขึ้นอยู่กับแผนการเติบโตของธุรกิจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติในปีต่อๆไปนะครับ เรามีการวางแผนในการขยายการผลิตถูกไหมครับ แน่นอนครับเราก็ต้องใช้ทรัพยากรบางส่วนเพิ่มเติม ซึ่งอาจจะ มีการเพิ่มกำลังพล ซึ่งเมื่อมีการเพิ่มกำลังพลแน่นอนครับ เรื่องของตัวเลขของ staff cost ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ดังนั้นในระบบเองนะครับ เวลาเราทำแผนงบประมาณนั้นนะฮะเราก็ต้องมีการทำแผน ประมาณแผนกำลังพลก่อนนะครับ ว่าในส่วนของแผนกำลังพลนั้นเราต้องมีการจัดการอย่างไร นะครับ ในแต่ละหน่วยงานนั้นนะฮะเรามีการ จะเพิ่มคนจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายคนหรือไม่นะครับตำแหน่งไหนจะโยกย้ายไปไหน จะมีคนที่เกษียณอายุหรือไม่ จะมีการรับสมัครใหม่หรือไม่นะครับ รับสมัครใหม่ในลักษณะ ไม่มีประสบการณ์ หรือรับสมัครในลักษณะที่มีประสบการณ์ หรือมีการโยกย้ายปรับตำแหน่งนะครับ องค์กรก็จะสามารถนะครับทำแผน ประมาณการเบื้องต้นได้นะครับ ในปีต่อไปเนี่ยหากเรามีการปรับเปลี่ยนนะครับ มีการรับสมัคร มีการโยกย้าย มีการโปรโมทขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตัว Staff Cost จะเป็นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับของเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยองค์กรก็จะมีการบริหารจัดการที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ว่าหากเรามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกำลังพลเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะครับ Staff Cost ในแต่ละแผนกและ Staff Cost ทั้งหมดขององค์กรจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ มันไม่ใช่แค่การทำตัวเลขกลมๆครับว่าเราจะมีbudget เพิ่มขึ้น 5%นะฮะ ดังนั้นคือทุกส่วนเนี่ยมันต้องมีการทำแผนกำลังพลมาก่อนนะครับ แล้วก็ประมาณการตัวเลขตรงนั้นให้ชัดเจนนะครับ ซึ่งระบบเวลาเราทำโครงสร้างเงินเดือนนี้มันก็จะรองรับอยู่แล้วนะครับ สิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับที่องค์กรจะต้องดูและเป็นประโยชน์นะครับ ก็คือความสมเหตุสมผลความเหมาะสม ของ Staff Cost ในแต่ละหน่วยงานนะครับ ซึ่งเวลาเราทำเรื่องของ แผนงบประมาณต่างๆนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้บริหารได้ดูภาพนี้นะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยบางองค์กรเราดูภาพรวมครับนะครับ ว่าเรามีรายได้เท่านี้ Staff Cost เท่านี้มันอยู่ในตัวเลขที่บริหารจัดการได้นะครับ แต่สิ่งที่ บางองค์กรนะครับ หรืออาจจะหลาย ๆ องค์กรก็ได้ที่ไม่เคยเข้ามานะครับ ทบทวนและตรวจสอบดูอย่างเหมาะสมก็คือว่า ในธุรกิจของเรานะครับ สมมุติว่าเราทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องมาตรวจเช็คและตรวจสอบก็คือว่าเราลงทุนลงแรงกับแต่ละส่วนของธุรกิจ เหมาะสมหรือไม่ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายนะฮะก็ต้องมาดูว่าในเมื่องานหลักเราคือผลิตและจำหน่ายนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆเนี่ยในกระบวนการต่างๆ หรือในหน่วยงานต่างๆ ที่เราว่าเมื่อครู่เนี่ยมีสัดส่วนที่เหมาะสมหรือไม่ เราก็จะพบครับว่าเอ๊ะในแต่ละหน่วยงานนั้นนะครับ เรามีการจ่ายในส่วนต่างๆเนี่ย มากหรือน้อย หรือมันสมเหตุสมผลหรือไม่กับรูปแบบของธุรกิจนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ใน 2 มิตินะครับ ในเรื่องของตัวเลขของ cost รวมของแต่ละหน่วยงานแต่ละขั้นตอน กับแยกมาในมิติของ Staff Cost นะครับ พอเราพบว่าภาพรวมของ Staff Cost หน่วยงานไหนมากหรือน้อยนะครับ เราก็จะได้มาเจาะดูนะครับ เพราะว่าในระบบเองเราก็จะ compare ได้อยู่แล้วว่า Staff Cost ในแต่ละหน่วยงานนั้นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ Staff Cost ทั้งหมดนะครับ แยกในมิติของ Salary และ แยกในมิติของ Fixed Pay นะครับ แล้วก็สามารถ compare ในเรื่องของ Staff Cost นะครับ เทียบกับ Revenue ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในมุมทั้ง Salary แล้วก็ Fixed Pay ต่างๆนะครับ หากในหน่วยงานไหนนะครับมีความผิดปกติในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับมากน้อยเกินไปเนี่ยองค์กรก็สามารถเข้ามาตรวจสอบดูครับว่าผิดปกติเพราะอะไรเรามีการจ่ายเงินเดือนส่วนไหนมากหรือน้อยไปสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับอันนี้คือสิ่งที่องค์กรสามารถเอามาทวนสอบและตรวจดูได้นะครับเพื่อมองถึงความเหมาะสม นะครับของการจ่าย นะครับว่าเรา มีค่าใช้จ่ายในแต่ละหน่วยงานนี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรทีนี้มาดูประโยชน์ในการบริหารจัดการเรื่องของ โครงสร้างเงินเดือนและผลตอบแทนต่อไปนะครับ ประโยชน์ก็คือเราสามารถนำโครงสร้างนี้นะครับไปวางเงินเดือนที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการรับสมัครหรือการปรับเงินเดือน นะฮะ ซึ่งตอนรับสมัครนี่คือ ไม่ยากนะครับเพราะว่ามันมีเรทมีนอยู่นะครับแต่คำถามคือสมมุติว่านะฮะ ในกรณีที่เรารับพนักงานที่มีประสบการณ์เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ บริษัทควรจะนะครับมีการกำหนดวางค่าตอบแทนไว้เท่าไหร่ ซึ่งหลายๆองค์กรใช้หลักเกณฑ์ง่ายๆครับก็คือว่าการเทียบกับ พนักงานเดิมที่มีอยู่ในอายุงานที่เท่าๆกันหรือคุณสมบัติความสามารถพอๆกัน แต่ปัญหาที่เราพบก็คือบางทีเราก็ตอบไม่ได้ว่าพนักงานที่เรามีอยู่นั้นเราจ่ายในอัตราที่เหมาะสมหรือไม่นะครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งนะครับที่องค์กรจะนะครับ ควรจะบอกได้นะครับอย่างแรกก็คือว่า ในตำแหน่งต่างๆที่เราวางเงินเดือน min max นั้นนะครับ อายุงานเฉลี่ยที่เราวางแผนไว้ให้คนอยู่ในตำแหน่งนั้นกี่ปีนะครับซึ่งในตัวนี้เองนะครับมันก็จะเป็นเครื่องมือนะครับ ช่วยในการวางเงินเดือนในสถานะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการรับสมัครอย่างเช่นบอกว่าในตำแหน่งนี้นะครับเรามีอายุงานที่วางไว้5ปี10ปีนะครับถ้าเขามีประสบการณ์2ปี3ปีควรตั้งเงินเดือน นะครับเพื่อเปิดรับสมัครหรือว่าเจรจาเท่าไหร่อย่างไรนะครับ แต่อย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญคือเงินเดือนทุกอย่างนะครับต้องมีการคอมแพร์กับตลาดในเรื่องของการแข่งขันนะครับมองทั้งตลาดและมองทั้งโครงสร้างผลตอบแทนภายในองค์กรว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ซึ่งในเชิงลึกนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าหากองค์กรสามารถนะครับเชื่อมโยงในเรื่องของ โครงสร้างผลตอบแทนกับในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบได้นะครับ สิ่งสำคัญเลยคือองค์กรนะครับแทบจะประเมินได้เหมาะสมเลยครับว่าพนักงาน นะครับ พนักงานคนนั้นๆนะครับ นะฮะที่เราจ่ายเงินเดือนไปเท่านี้ ทำอะไรได้บ้างเวลาถ้า เราจะปรับขึ้นเงินเดือนเขานะครับเราจะเอาอะไรมาเทียบนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ใช้ในการบริหารจัดการก็คือการคอมแพร์กับหน้าที่รับผิดชอบนะครับหน้าที่รับผิดชอบที่เราดีไซน์ให้เขาควรจะบอกได้ว่าปีต่อไปเนี่ยถ้าเราอยากจะจ่ายเงินเดือนเพิ่มให้เขาเนี่ยควรจะจ่ายด้วย นะครับการเทียบกับ job อะไรทำอะไรได้แค่ไหนเราถึงจะจ่ายเพิ่มเท่าไหร่นะครับซึ่งหากองค์กรสามารถบริหารจัดการได้ถึงระดับนี้นะครับก็จะทำให้การบริหารจัดการทั้งในเรื่องของงบประมาณ บุคลากรนะครับและความสามารถและศักยภาพของพนักงานเนี่ยสอดคล้องและไปด้วยกันนะครับดังนั้น อันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับสมัครใหม่การรับสมัครพนักงานที่มีประสบการณ์การโปรโมทขึ้นตำแหน่งเนี่ยนะครับหรือว่าการขึ้นเงินเดือนในแต่ละปีนะครับบริษัทก็จะมีเกณฑ์ที่เหมาะสมสมเหตุสมผล เหมาะสมทั้งคุณค่าที่พนักงานให้กับองค์กรและมูลค่าที่องค์กรให้กับพนักงาน ในขั้นตอนต่อไปนะครับในเรื่องของการบริหารศักยภาพนะครับ การวางโครงสร้างเงินเดือนที่เหมาะสมเนี่ยนะครับ หากเรานำโครงสร้างนี้นะครับไปเทียบนะครับกับในเรื่องของ ความสามารถของพนักงาน ซึ่งหากเราสามารถดีไซน์งานนะครับว่าพนักงานที่เข้ามาใหม่อยู่ในตำแหน่งนั้นอายุงาน1ปี3ปีต้องทำอะไรได้บ้างถ้าอายุงานเพิ่มขึ้นต้องทำอะไรได้บ้างนะครับรายการไหนนะครับในการดูคุณค่างานของตำแหน่งต่างๆนะครับเราดู2มิตินะฮะคือในเรื่องของปริมาณงานและชนิดของงานนะครับในส่วนของงานที่เป็นงานฟิกต่างๆนะครับงานที่มีหน้าที่ประจำอย่างเช่นพนักงานปฏิบัติการในไลน์ผลิตต่างๆเนี่ยก็จะเป็นงานประเภท fix นะครับงานประเภทนั้นก็จะดีไซน์ งานที่เพิ่มเติมได้ค่อนข้างยากหากเราสามารถวาง เรื่องของ job ต่างๆได้ประมาณนี้นะครับนะฮะสามารถบอกได้ว่า job ไหน 1 2 3 4 ต้องมาก่อนมาหลังอายุงานเท่าไหร่ควรจะทำอะไรได้นะครับแล้วประเมินว่า job แต่ละ job นั้นเราให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับเราสามารถคำนวณออกมาเป็นตัวของผลตอบแทนเบื้องต้นคร่าวๆได้นะครับว่าถ้าอายุงานมากขึ้นทำอะไรได้เพิ่มควรจะจ่ายเพิ่มเท่าไหร่ นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับในการบริหารการจ่าย ขององค์กรนะครับว่าที่เราจ่ายเพิ่มขึ้นนั้นเงินเดือนที่เพิ่มให้นั้นเหมาะสมใช่หรือไม่อีกส่วนหนึ่งที่องค์กร จะได้ประโยชน์จากการทำระบบพวกนี้ก็คือการ วางเส้นทางความก้าวหน้าที่เหมาะสมนะครับให้สอดคล้องกับโครงสร้างผลตอบแทน ผมเชื่อว่าหลายๆองค์กรครับเรามีการวางเส้นทางความก้าวหน้าอยู่แล้วนะครับว่าพนักงานที่เข้ามาตำแหน่งนี้ นะครับ ถ้าอยู่ต่อไปประมาณเท่านั้นเท่านี้ปีนะครับเขาจะขึ้นตำแหน่งอะไรต่อไป แต่คำถามคือการอยู่ในเท่านั้นเท่านี้กี่ปีเนี่ย ต้องถามก่อนว่าสอดคล้องกับโครงสร้างผลตอบแทนที่เราวางไว้หรือไม่ นะครับ ซึ่งหากเราดูตัวอย่างภาพนะครับที่ผมจะแชร์ให้ดูในเรื่องของ Career Path นะครับ อย่างที่เราเรียนนะครับในการวางเงินเดือน Mean Max เนี่ยนะครับค่า Mean โดยส่วนใหญ่เรา compare กับตลาดแล้วก็กำหนดค่าต่ำสุด หรือบางเรื่องเป็นเรื่องของกฎหมาย ส่วนค่า Max เป็นค่าที่องค์กรจะต้องคำนวณได้ ดังนั้นในการกำหนดโครงสร้างเงินเดือนเราควรจะบอกได้ว่าเขาเหมาะสมที่อยู่ในตำแหน่งนั้นกี่ปีนะครับซึ่งเวลาเราวาง Career Path ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับ ระบบก็ควรจะคำนวณออกมาว่าโอเคเขาน่าจะอยู่ในตำแหน่งนั้นประมาณกี่ปีแล้วขึ้นไป ซึ่งหากเราบริหารจัดการแบบนี้นะครับเราก็จะได้ Career Path ที่มันสมเหตุสมผล นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับว่า Career Path นะครับ จะไม่สามารถเป็นจริงได้ในทางปฏิบัติถ้าองค์กรเติบโตไม่ได้ นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานะครับก็คือการนำเรื่องของโครงสร้างเงินเดือนและโครงสร้างผลตอบแทนเนี่ย ไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการอื่นๆในองค์กรนะครับหวังว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริหารองค์กรและผู้บริหารงานด้านบุคลากรนะครับที่จะเป็นแนวทางนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาระบบการบริหารจัดการบุคลากรของเราในองค์กรต่อไปครับ